สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้หมอนายนะครับจากเพจหมอมะเร็งไทยแลนด์ครับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังถึงมะเร็งอะไรที่รักษายากที่สุดแล้วก็น่ากลัวที่สุดจะเป็นมะเร็งอะไรแล้วเราต้องมีวิธีการติดตามหรือว่าวิธีการรักษายังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ หมอคิดว่าเมื่อได้ยินคำว่ามะเร็งนะครับทุกมะเร็งทุกชนิดก็น่ากลัวหมดเพียงแต่ว่ามะเร็งที่รักษายากหรือว่ามีผลการรักษาที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีอันดับแรกเลยครับก็คือเป็นมะเร็งที่เป็นระยะลุกลามมะเร็งทุกชนิดถ้ามีการลุกลามออกจากตัวแม่มันไปสู่อวัยวะอื่นๆที่อยู่ไกลออกไปโอกาสหายขาดมันก็ลดลงครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับเราจะมีวิทยาการในการรักษามะเร็งที่ดีขึ้นมากๆนะครับทำให้ระยะลุกลามเนี่ยบางชนิดก็ยังมีโอกาสหายขาดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามมะเร็งระยะต้นก็รักษาง่ายเจ็บตัวน้อยระยะการรักษาก็สั้นๆฉะนั้นมะเร็งระยะลุกลามก็เป็นมะเร็งที่รักษายากแล้วก็มีความน่ากลัวครับ อันดับที่สองนะครับก็คือมะเร็งที่พบน้อยนะครับถ้าเป็นมะเร็งส่วนใหญ่แล้ววิธีการรักษาเนี่ยเราก็จะยึดเอาตามหลักฐานงานวิจัยที่เราใช้ในการรักษาในคนไข้ที่เคยได้รับการรักษาก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งเป็นมะเร็งที่พบบ่อยเนี่ยเราก็จะมีหลักฐานงานวิจัยจำนวนมากเลยว่าสามารถใช้ยาอะไรได้บ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อให้ผลการรักษานั้นเนี่ยโอกาสหายขาดได้มากที่สุดถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งที่พบน้อยเนี่ยงานวิจัยต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราแทบจะไม่มีเลยเวลาที่เราจะเลือกรักษาคนไข้คนหนึ่งเนี่ยมันก็จะอาศัยประสบการณ์รวมถึงเคสตัวอย่างเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ได้อยากให้คนไข้ท้อแท้หรือหมดความหวังปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีการรักษาที่เรียกว่าการแพทย์แม่นยำที่เรียกว่า Precision Cancer Medicine ซึ่งจะช่วยให้เราวิเคราะห์กลไกการเกิดโรคได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถเลือกแนวทางการรักษาที่ตรงกับพยาธิกำเนิดหรือพยาธิสภาพของโรคมะเร็งของคนไข้แต่ละคนได้ดีขึ้นทำให้ผลการรักษาดีขึ้นด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับหมอก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับตรวจคัดกรองมะเร็งเพื่อให้เจอโรคตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเพราะมะเร็งทุกชนิดไม่ว่าจะเจอพบเจอน้อยเจอมากรู้เร็วระยะเริ่มต้นรักษาหายขาดได้ครับอย่างไรก็ตามหมอฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับเพจหมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับ ไอ จี หมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับ YouTube หมอมะเร็งไทยแลนด์นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามกันนะครับสุดท้ายถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาคุยกับหมอได้โดยตรงที่เพจหมอมะเร็งไทยแลนด์ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ